สวัสดีครับ วันนี้มาดู ปก8รอบของปู่ทิมนะครับ เขาปก เหรียญรุ่นนี้ครับสร้างพร้อมกับเหรียญเสมา8รอบนะครับ แล้วก็เหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นปกนะครับ เดี๋ยว แป๊บนะครับ แล้วก็ ด้านหลังจะเป็นยัน5อย่างนี้นะครับ เหมือนเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ รุ่นนี้จะแบ่งได้หลายบล็อกนะครับ อันนี้เรียกบล็อกอุใหญ่นะครับ คำว่าอายุสระอุมันจะอ้วนๆนะครับ อุใหญ่สายฝนนะครับ สายฝนคือทางขวานะครับ สายฝนแขนจะจุดนะครับ ในร่องเนี่ยจะมีจุดแขนเนี่ย จะมีร่องจะมีจุดด้วย เรียกอุใหญ่ แขนจุดสายฝนนะครับ สายฝนคือตรงนี้ แล้วก็จะมีอุใหญ่ หลังทิมซ้อนนะครับ คำว่าหลวงปู่ทิมตรงนี้ครับ ตัวหนังสือจะซ้อนขึ้นมานะครับ ปีปรินะครับ แล้วก็จะมีอุเล็กนะครับ มีอุเล็กอีกนะครับ แล้วก็มีทิมซ้อนไม่ซ้อนก็แล้วแต่นะครับ ราคาก็เลี่ยนหาพอๆกันนะครับ ถ้าแดงๆก็อาจจะ30,000นะครับ 30,000 กว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าช้ำๆนี้ก็10,000 กว่าบาท 20,000 นะครับ นี่ อันนี้ปั๊มไม่เต็มนะครับ ผิวไม่แดงนะวงนี้ ด้านหลังจะเหมือน ห่วงเชื่อมเลยนะครับ วิธีดูง่ายๆนะครับ เนี่ยพลิกมานะครับ พลิกทางซ้ายเหรียญนะครับ พลิกมา เห็นไหมครับ จะมีขีด นี่ครับ ขีด1ขีด ตรงนี้1ขีดนะครับ เนี่ย ตรงนี้ตรงกับนี่เลยนะครับ แล้วก็มีตรงคำว่ารอเรือลึกนะครับ รอเรือนะครับ รอลิงตรงนี้นะครับ มีขีดตรงนี้ แล้วก็จะมี ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงครบนะครับ รอเรือนะครับ ตรงนี้ครับ จะเหมือนฟันหนูอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงรอเรือคอควายเนี่ย ตรงนี้นะครับ ส่วนทางนี้รอระลึกนะครับ รอเรือ รอลิงนะครับ นี่ นะครับ จดจำไว้นะครับ ดูไม่ยากนะเหรียญรุ่นนี้ ถ้าชำนาญก็ไม่ต้องดูขอบนะครับ สามารถดู นี่เห็นความคมชัดปากนะครับ มีรอยแตกบล็อกแตกนะครับ ตรงนี้ครับที่เรียกว่าสายฝนนะครับ จะพลิกให้ดูครับ นี่ครับ 3 4 5 เส้นเนี่ยนะครับ แขนจุดนะครับ นี่ในซอกแขนมีจุด ทางนี้ก็จะมีเส้นสายฝนอีกนะครับ เหรียญจะมีกระแสนะครับวิ่ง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 นะครับ แล้วบล็อกเนี้ยสระอะครับจะมีติดไม่ติดด้วยนะครับอย่างตรงนี้ไม่ค่อยติดนะครับ นี่อุใหญ่นะครับตรงนี้ อันนี้คำว่าทิมไม่ซ้อนนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ หูเหรียญเนี่ยถ้า ที่พบเห็นนะครับจะ มีแบบนี้ดูง่ายเลย จะมีขีดปิ้นซ้ายขวาตรงคอเหรียญนะครับ มีตรงซ้ายขวาเนี่ยนะครับซ้ายขวา นี่ให้ดูขอบเหรียญทีรอลิงนะครับเนี่ยครับมีขีด ส่วนทางนี้ก็ รอเรือนะครับ นี่ จะเป็น ตัดขาดทีเดียวเลยนะครับ ใครมีก็รับเช่านะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ถ้าเป็นเสมาก็หลายๆหมื่นนะครับ พื้นๆเลยอยู่ประมาณ 60,000 70,000 นะครับ เจริญพรล่างเจริญพรบนนะครับล่างก็ประมาณแสน 120,000ครับ บนก็180,000 200,000นะครับ ใครมีนะครับ รับเช่านะครับส่งรูปมาดูก่อนได้นะครับถูกใจก็รับเช่าเลยนะครับขอบคุณครับส่งรูปมาที่ได้ Line id @Guncm นะครับ มีตัวแอดด้วยนะครับแอดนำหน้าแล้วก็ Guncm นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ